ดอกบักใหญ่ดู หลอด
ยายนียังไม่เจอเลย
ดอกทอละเหรียญ 10 เลยเนาะ เฮ็ดหยังยาย เฮ็ดหยัง
เห็ดเผาะ เห็ดเผาะ เห็ดเผาะนี่ นี่ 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 เห็ดเผาะนี่ เขาเอาบ่เบิดนี่
โอ้ย เบิ่ง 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 กี่เมาติล่ะ
กี่มา
อยู่ในดิน โอ้ย
โอ้ย สับเลย
น้อยๆ มันก็อยู่
โอ้ย ไข่น้อยก็หลาย โอ้ย สมพอมันนี่เนาะ นี่ปกไว้นี่
เหี่ยวไม่ไข่หนึ่ง
โอ้ย แต่ที่ได้แท้เนาะ
ใส่อันไหนอีก
ไปหาไปอีก เคลียร์ไป เขาเคลียร์หลาย มือพละเคลียร์ นี่ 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 นี่
นี่ค่ะ ฝนตกมาใหม่อีกรอบนึง โอ้
นี่ดิ
ฝนตกมาใหม่อีกรอบนึง เห็ดออกอีกแล้ว
โอ้ย ตุดีหน่อยๆ มันเป็นตาเสียดาย
ค่ะ โอ้ ดอกน้อย
โอ้
เดี๋ยวลงไปหาตรงนั้นค่ะ มื้อนี้มากับยายสองคนนะจ๊ะ มื้อนี้มาหาเล็มเห็ดเผาะนะคะ อากาศนะจ๊ะ ตอนนี้ บ่ฮู้ว่ามื้อนี้จะได้หลายบ่เนาะ มาหาเล็มๆ เบิ่งจ้ะ ดอกเดียวจ้ะ ดอกเดียว ดอกใหญ่
นี่เดี๋ยวดอกหนึ่ง
นั่น
นี่ นี่ นี่
ใส่ ยายเห็นอีกแล้วดอกหนึ่งนะ
สองพูนเลย
สองดอก เบิ่ง
ในป่านี่
นี่เด้ ดอกหนึ่ง นี่เด้ เด้ เด้ ดอกหนึ่ง นี่ สองดอก บักใหญ่หนึ่ง
เขาบ่หาในป่า
ใส่ ใส่ นี่ค่ะ ดอกหนึ่ง อีกดอกหนึ่ง โอ้ ดอกใหญ่ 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 ดอกใหญ่
เขาบ่หาป่า
เฮ้ย ดอกหนึ่งจ้ะ อีกดอกหนึ่ง โอ้โห โอ้ย พอดีแซ่บเลยจ้ะ ขนาดนี้
หวาน
เจออีกแล้วจ้ะ เจออีกแล้ว เจออีกแล้ว ดอกบักใหญ่นะ
ถ่ายหรือเปล่านะ
ถ่ายแล้ว นี่ไง ดอกเริ่ม อู้ ยายเจอสามดอกเลยจ้ะ ดอกบักใหญ่ดู หลอด
ยายนียังไม่เจอเลย
ดอกทอละเหรียญ 10 เลยเนาะ น่ะ มีคนมาสมทบนำเลยจ้ะ
ยายนียังไม่เจอเลยนี่ กระจกน้อยอย่างดีเลย
ยายนี่เอาอุปกรณ์มาแบบดีเลยเด้
ยังไม่เจอเลย
เออ ยายนีเจอแล้วหนึ่งดอก อุ้ย ดอกเบ้อเริ่มเลยยายนี คือหมานแท้เจ้า โอ้ คนใดแนวเคลียร์ดี
เอ้า
ได้ที่เคลียร์ดีนะ เห็ดเบิดภูแท้แล้วมื้อนี้ ได้แนวเคี่ยวดี โอ้ ตัวนี้ มันก็นะ มันก็แอบอยู่ดีแท้ นี่ หมานไหมยายเน
โอ้ย หมานจังเลย คือบ่อยู่ในถ้ำนั่นเฮา
หินจ้า อู้ หินงามเนาะ หินเถิบเนาะ ใส่ไปอยู่ดูยาย อู้
โอ้ย นี่เด้ เขาดังไฟเขามาหาไต่บ่เนาะ มียาสูบเขาพร้อมเนาะ เออ ฝนตกแล้วเขา
มีแบบเขาเจ้ามาพักมาหยังมาเซาอยู่นี่เนาะ
เวลาฝนตกฝนหยังมันสิบ่เปียก
เวลาฝนตกเนาะ หินก้อนใหญ่คัก พู้นน่ะ
โอ้ย ดีมาก
เออ ธรรมชาติสร้างสรรค์นะ หุ่นยายเพิ่นมักนะคะ
ดีมากเลย
โอ้
ขึ้นภูแล้วล่ะ
น่ะ หิน สวยมากค่ะ อันนั้นอีหยังนั่นน่ะ โอ้ หมาจิ้งจอก คือท่างามแท้ ซื้อกระติกคือ หมาน้อยซื้อกระติกไป ไปหาเห็ดต่อค่ะ มื้อนี้มากันสามคน มีแต่ สว เด้มื้อนี้ สูงวัย <laughs> ขึ้นภูก็สิบ่ไหวแล้ว ไปค่ะ ไปลุ้นกันว่าจะได้เห็ดบ่รอบนี้นะ
หญ้ามันจ้า มันไข่มัน ไข่มัน
เจอแล้วจ้า ดอกแรก
ไข่น้อยมัน ไข่น้อยมัน
ดอกแรก ดอกใหญ่มาก
เนี่ยที่
โอ้โห อีกแล้ว ดอกเบ้อเริ่มเลย โอ้โห ดอกใหญ่อีหลีจ้า หาต่อ หาต่อ โอ้โห ข้างในเลยค่ะ
มันมีคนอยู่ด้วย หมาเขาเห่าค่ะ เมียตะมัน
ได้สองดอก ดอกบักใหญ่ โอ้ โอ้ โอ้ย หน้าโยนขลอไว้
มันอยู่นำเหง้าอันนี้
โอ้ มันอยู่นำเหง้า
มันอยู่เหง้าไม้ที่
อ๋อ อยู่ข้างล่าง
แปดไปเลย
อีกดอกหนึ่งนะคะ โอ้ย อยู่ลึกเนาะ
มันอยู่ลึก
แบบนี้อยู่ลึก
มันอยู่ลึกบ่ มันอยู่ลึก
ดอกน้อยมันก็มี อ่ะ อู้ ใช่
โอ้ย นี่ นี่ นี่
ดอกบักใหญ่หนึ่ง ดึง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  ใส่ยายเห็นแล้วค่ะ
นี่เด้
อู้ นี่เด้สองดอก นี่เด้ยาย
โอ้ย มันดอกน้อยอันนี้
โอ้ย
มันอยู่ลึก นี่เขาปากแล้ว นั่นเขาปาก แต่เขาบ่มาล่ะ
จะไป
อย่าปาก
นี่เด้ นี่เด้แม่
แม่นวลเห็นเห็ดปวก เห็นเห็ดปวกแล้วนางกวมไว้
ดอกทอไข่ไก่นี่
เขาเก็บนำ เขาเลยบอกว่าตีน เขาสิตีนแดดเอา
นี่ สามดอก โอ้ย ขาด ขาด ขาด
ขาดเอา
ดอก โอ้ย นี่หน่อยนึง มา เด้อค่ะพี่น้องจ้า โอ้ย ดอกน้อยก็ยังหลายอยู่ โอ้โห ดอกบักใหญ่ ดอกท้อไข่เต่านี่ ยายแล้วก็หมานคือกันเด้อยาย โอ้ย ยาย โอ้ ยายขยันมากๆ เอาจ้ะ สองดอก โอ้ย โอ้ย เห็นบ่นี่ เห็นบ่นี่ ดอกนี้ โอ้ ดอกน้อยก็มี โอ้ หาตัว หาตัว โอ้ย ขาด โอ้ย ตาย ตาย โอ้ มันเป็นเห็ดหรือไข่ไก่นี่ โอ้โห ใหญ่มากเลยค่ะพี่น้องคะ เห็ดหรือไข่ไก่ คือมาดอกใหญ่แท้ โอ้โห เบิ่งยายจ้ะ เบิ่งยาย
เบิ่งแน่นั่น
เพิ่นได้ฮอดแมงอันหยัง
แมงมะลี
แมงมะลีนะ แมงมะลี โอ้ มีแต่ดอกใหญ่ๆ งามๆ เนาะ
นี่ นี่ นี่
หมานเนาะยาย มาแต่เช้าพุ้นบ่
บ่ บ่ มัน
นี่ไง นี่ค่ะ
เพิ่นบ่หาเคียคือเฮา เพิ่นหาแต่อันขึ้นมาแนวนี้
เป็นเด้ เคียบ่ได้เด้ บ่เป็นเด้
นี่ค่ะ
เคียจังได๋
มันหมานนะคะ มื้อนี้มาพากันมาพรวนดินอันเทิงภูเขา <laughs> เบิ่งบรรยากาศ
โอ้
ไป เฮาไปหาต่อ เห็นอีกแล้วค่ะ ดอกหนึ่ง เห็นบ่จ้ะ โอ้ย แฝดน้อย อ๋อ อีแม่มาแถวพี้แม่
เราว่าเราได้ดอกใหญ่ เราเลาะมาแซมเฮานี่ล่ะ
อ๋อ แล้วเอิ้นยายมาอยู่ใกล้ๆ นะคะ อ๋อ อีกดอกหนึ่ง
เอาไว้อีกที่บ่เนี่ย
เอาไว้จ้า เอาไว้เลย โอ้โห เขาเจ้ามาหลายๆ
โอ้ย หาก่อน
เออ
โอ้ นี่มันเปิ้น มันเปิ้นนี่
เอาไว้ไว้
โอ้ย เอาไว้ไว้ คนมาหลาย คนมาหลาย เหยียบ เหยียบ เหยียบแล้วนี่
นี่ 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 เก็บเลยค่ะ เก็บเลย นี่ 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 นี่
เอ้ย โอ้ย หลงไปบ่เห็น
เก็บ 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 โอเค พี่ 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 นี่ โอ้ย ปากดัง เก็บแบบเงียบๆ ใหญ่นะ
เฮ็ดหยัง
สองดอก อีกดอกหนึ่ง โอ้วะ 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 <laughs> บรรยากาศหาเห็ดในเช้าวันนี้นะจ๊ะ บ่ค่อยหลายปานใดนะคะ มื้อนี้ มีแต่ผู้เฒ่าผู้แก่นะมาหามื้อนี้นะ <laughs> ได้หลายหรือยังยายของเฮานะ เบิ่งแหน่ เบิ่งแหน่ เบิ่งเอาของมาใส่เด้อค่ะ โอ้ เริ่มได้หลายแล้วตัว สิพอแกงแล้วตัวเนาะ พู้นยายคนหนึ่งไปพุ้นละ โอ้โห โคโลเคเลอยู่ ยายหาไว้ถ่า โอ้ย ดอกบักใหญ่
นี่แหละแล้วนั่นนี่
เจออีกแล้วค่ะ เจออีกแล้ว เฮ้ย เคลียร์ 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 มีอีกบ่ ดอกน้อย ดอกหนึ่งจ้ะ เห็นอยู่บ่จ้ะพี่น้อง อยู่ในดินเลยค่ะ โอ้ ดอกเบิ่มเริ่มเลยยง พอดีแกงแซ่บค่ะ ดอกหนึ่งอยู่ในดิน โอ้ย ดอกเบิ่ม โอ้ย ยาย คือหมานแท้ เก็บเลยยาย เจอดอกใหญ่
ดอกนึง พู้นน่ะ ดอกเท่าไข่ไก่
ดอกเท่าไข่ไก่นี่
มันต้องแนว
ได้หลายแล้วบ่ยาย
มีแต่แนวนี่
อ๋อ
ได้หลายเด้
ใกล้สิได้พอแกงแล้วก็แล้วมีแต่ดอกใหญ่ๆ เนาะ หน่อยดอกแมงมาลีก็
มันยังอ่อนอยู่เด้เฮ้ย
โอ้ย ไผว่ามันแก่
ยายกับยายสู้กัน ใส่แม่ของเฮาเบิ่งดู โอ้ย ใส่ของ โอ้ ของเฮาอยู่ในของ โอ้ ดอกบางใหญ่
นี่ นี่เฮ้ย ดอกนี่เดี๋ยวเบิ่งแน่ มันแม่นเห็ด
เห็ด
เฮ้ย
เพิ่นโซกัน เบิ่งเด้อ เห็ดดอกใหญ่เนาะ
หมู่เฮาเด้อ
มันบ่แก่บ่ดอกใหญ่
เอา เจ้าไปเอามาแต่จังใด
เอาอยู่นี่แหละนี่ มีแต่ดอกนี่นี่
มีแต่ดอกใหญ่ๆ ว่ามันไข่ไก่
ป๊าดละ
มีแต่ดอก
โอ้ย เจ้าไปเอามาแต่สิดา
เอาอยู่นี่แหละนี่
เอาไม่ใช่ส่งในไลน์กู
นั่งพักเมื่อยนะคะ เดี๋ยวกลับไปหากันต่อนะ ได้เต็มของ
นี่แหละ เมื่อ เห็นเขาอยู่ในคลิปเขาก็ใส่ของนั่น
เออ เนี่ยนี่แหละ
เขาหา เขาว่าคัด
พี่น้องจ้า ถ้าบ่เคลียร์ใบไม้ก็บ่เจอนะคะ อุ้ย ดอกเบ้อเริ่มเลยนี่นะ อีกบ่ โอ้ย อีกดอกหนึ่ง สองดอก มีไหม หาเพิ่มเติม โอ้ย ดอกน้อยๆ ก็หลายเนาะ
อยู่ที่อื่นปูนนั่นนี่ อันนี้เขาปลาแบบคนบ่เบิ่งมันดีดแล้วเขาปลูก
โอ้ย
แต่ว่าเขาชื่ออีหลีเนี่ย เพราะมันมีเนาะอีก
อีกสองดอกจ้ะ โอ้ ดอกใหญ่เนาะนี่เนาะ อีกดอกหนึ่งละจ้า พี่น้องเห็นบ่ เฮ้ย นี่แน่ หาเพื่อนก่อน หาเพื่อน อ๋อ นี่ไงเพื่อน อีกดอกหนึ่ง อันนี้ดอกเล็กๆ ก็เอานะ ดอกหนึ่งค่ะ เขามีเพื่อนด้วยนะ
โอ้ย บ่น
นี่ดอกหนึ่ง มีเพื่อนด้วย
อุ้ย หลายๆ คน มันแก่
ที่ขุดดีบ่คะ <laughs> ของหน้านะเนี่ย เพิ่นเอามาให้ยืมนะจ๊ะ ดัดแปลงดีมาก เคลียร์เห็ดเผาะได้ดีค่ะแบบนี้ อีกดอกหนึ่ง โอ้ยจ้า เบิ่งเบิ่งเบิ่ง ใส่ของ ใส่ของ ใกล้สิได้หลายแล้ว นี่อีกดอกหนึ่ง มีเพื่อนไหม ดอกหนึ่ง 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 มีเพื่อนไหม ไม่มี มีดอกเดียว
ดอกหนึ่ง
สองดอก
ลงก็ลง ลงก่อน
อยู่ข้างโขดหิน โอ้ พี่น้องคะ เต็มเลยรอบนี้ โอ้โห นี่สองดอก สามดอก สี่ดอก ห้าดอก ห้าดอกนะคะ โอ้โห ดอกไม้ป่าจ้าพี่น้องจ้า อู้ งามงาม ดอกอีหยังน้อ แนวนี้ดอกอีหยังน้อ มันเป็นดอกแบบนี้นะคะ เป็นสวนดอกไม้เลย สวยมากเลยจ้าพี่น้องจ้า โอ้ สวยมากๆ เลยค่ะ ดู บ่ฮู้ว่าดอกอีหยังเนาะ มื้อนี้ก็พากันกลับแล้วเนาะ
คนได้เห็ด
อากาศเริ่มร้อน น้าผู้หนึ่งเพิ่นฟ้าวนะคะ เดี๋ยวขอเมือก่อนนะจ๊ะ ได้เห็ดหลายอยู่มื้อนี้เนาะ
หลายอยู่
ไป
ท้องโลก
ไปก่อนเด้อค่ะ ไปก่อนเด้อ บ๊ายบาย เดี๋ยวค่อยพ้อกันคลิปหน้าจ้า